ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Thailand Auto Review ช่องของคุณสำหรับเครื่องจักรทรงพลังทั้งทางบก ทางน้ำและวันนี้ เราจะพาไปเหนือฟ้า ลืมรถยนต์ไปก่อนเพราะวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับสุดยอดเครื่องบินขับไล่ Saab JAS สามสิบเก้า Gripen จากสวีเดน และที่พิเศษกว่านั้นมันมาในสีเหลืองสดใสที่สะดุดตาสุดๆ ไปดูกันเลยครับ ภายนอก สิ่งแรกที่เห็นคือสีเหลืองสดที่เด่นเป็นสง่ามันไม่ได้พรางตัวแน่นอนแต่มันคือการโชว์ความมั่นใจเป็นสีที่ออกแบบมาเพื่อแสดงตัวในงานแสดงทางอากาศหรือลายพรางสำหรับการสื่อสารสันติภาพ เครื่องบินลำนี้ใช้โครงสร้างแบบปีกเดลต้าและขนาดที่เน้นความแอโรไดนามิกขั้นสูง ดีไซน์ทุกจุดถูกออกแบบมาเพื่อความคล่องแคล่วอย่างแท้จริง ตั้งแต่หางทรงครีบฉลามไปจนถึงช่องอากาศที่ลดการสะท้อนเรดาร์ทุกส่วนของ Gripen บ่งบอกถึงความพร้อมในภารกิจและระบบล้อก็ออกแบบให้ลงจอดในสนามบินสั้นและขรุขระได้ด้วย สมรรถนะ มาดูเรื่องพลังกันบ้างครับ Gripen ใช้เครื่องยนต์ Volvo อาร์ เอ็ม สิบสอง แบบเทอร์โบแฟนมี Afterburner ที่ให้แรงขับได้มากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ปอนด์ทำความเร็วสูงสุดได้ถึงมัคสองหรือราวๆ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่เพียงแค่นั้น Gripen ยังสามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียงได้โดยไม่ต้องใช้ Afterburner หรือที่เรียกว่า Super Cruise ซึ่งช่วยประหยัดเชื้อเพลิงและเพิ่มระยะเวลาปฏิบัติการ มันสามารถดึงได้ถึง เก้า จี บินขึ้นได้จากรันเวย์สั้นและตอบสนองต่อภัยคุกคามได้เร็วสุดๆ ระยะปฏิบัติการราวๆ แปดร้อย กิโลเมตร และยังสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ด้วย ภายในห้องนักบิน มาดูใน cockpit กันบ้างครับ Gripen มาพร้อม cockpit แบบกระจก Glass Cockpit ที่มีหน้าจอแสดงผลหลัก สาม จอและ เอช ยู ดี แบบมุมกว้างทุกอย่างสามารถควบคุมผ่านระบบสัมผัสได้ ระบบ HOTAS Hand on Throttle and Stick ทำให้นักบินไม่ต้องละมือจากปุ่มควบคุมสำคัญ ช่วยให้ตอบสนองได้ไวขึ้นเบาะนั่งออกแบบให้รับแรง G ได้ดีและให้ทัศนวิสัยรอบตัวที่ยอดเยี่ยม ไม่เพียงเท่านั้น Gripen ยังรองรับคำสั่งเสียงบางส่วนเพิ่มความสะดวกในการควบคุมเครื่องระหว่างการปฏิบัติการระบบความปลอดภัย ความปลอดภัยคือหัวใจของเครื่องบินรบ Gripen มีระบบควบคุมการบินสำรองหลายชุด หากระบบใดระบบหนึ่งล้มเหลวระบบอื่นจะรับช่วงต่อทันที นอกจากนี้ยังมีเก้าอี้ดีดตัวแบบ Zero Zero ที่สามารถใช้งานได้แม้ความสูงและความเร็วเป็นศูนย์ แต่สิ่งที่เด่นที่สุดคือระบบ เอ ไอ ช่วยจัดการภารกิจการบินที่สามารถช่วยนักบินเลือกเป้าหมาย นำทางและหลบหลีกภัยคุกคามแบบเรียลไทม์ Gripen ยังออกแบบมาให้บำรุงรักษาได้ง่ายลดระยะเวลาหยุดใช้งานซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในสถานการณ์ฉุกเฉิน จุดเด่นพิเศษ จุดขายที่สำคัญของ Gripen คือมันเป็นเครื่องบินที่ ฉลาด ที่สุดในระดับเดียวกันมันรองรับระบบ Network Centric เต็มรูปแบบทำให้สามารถเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างอากาศ บกและทะเลได้แบบเรียลไทม์ อีกหนึ่งข้อดีคือประสิทธิภาพต่อราคา Gripen มีสมรรถนะระดับสูงในขณะที่มีต้นทุนการใช้งานต่ำกว่าคู่แข่งอย่าง Eurofighter Typhoon หรือ เอฟ สามสิบห้า อย่างมาก และอย่าลืมสีเหลืองสดใสของมันไม่ได้มีไว้โชว์อย่างเดียว แต่มันสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับเครื่องบินรบ ใช้ในงานแสดงและการฝึกซ้อมร่วมทางการทูต Gripen ยังสามารถปรับแต่งได้ตามต้องการของประเทศผู้ใช้งาน ทั้งระบบเรดาร์อาวุธ และอุปกรณ์เสริมต่างๆ ซึ่งถือเป็นข้อได้เปรียบสำคัญ ราคา ราคาของ Gripen อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่องแล้วแต่รุ่นและการติดตั้งอุปกรณ์ แม้ว่าจะฟังดูสูงแต่เมื่อเทียบกับคู่แข่งมันถูกกว่าและคุ้มค่ากว่าอย่างเห็นได้ชัด แถมยังมีค่าบำรุงรักษาต่ำใช้น้ำมันน้อยและโครงสร้างแบบ modular ที่ซ่อมง่าย ประหยัดในระยะยาว สรุป สุดท้ายนี้ Saab JAS สามสิบเก้า Gripen สีเหลืองสดใสไม่ใช่แค่เครื่องบินรบแต่มันคือสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีอัจฉริยะความคล่องตัวและความสามารถรอบด้าน ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกสุดล้ำ cockpit ไฮเทคความเร็วระดับมัคไปจนถึงราคาที่จับต้องได้ Gripen คือตัวเลือกที่เหมาะกับยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศยุคใหม่ ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง Thailand Auto Review เพื่อรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆที่ทรงพลังยิ่งกว่าเดิม คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับว่า ถ้าคุณเป็นนักบินคุณอยากขับ Gripen สีเหลืองสดใสแบบนี้หรือไม่ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ